เอาเลยครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนี่เลย Ultimate Valkyrie ร่างสุดยอดของ Valkyrie นะฮะ เป็นร่างสุดท้ายของเขาแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ย Valkyrie จะมีร่างใหม่หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าร่างนี้น่าจะเป็นร่างสุดท้ายของเขานะครับ เพราะว่ามันสุดยอดแล้วอ่ะ เป็นร่างที่เอาดีไซน์ของร่างก่อนอันนี้มารวมกัน นี่ อันนี้คือดีไซน์ของเอ่อ Victory Valkyrie นะตรงนี้ เห็นไหมคล้ายๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นของ God Valkyrie นะฮะ God Strike Valkyrie ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นของ Winning Valkyrie นะ ไอ้ตรงยางนี่น่าจะเป็นของ Brave Valkyrie ผมว่านะ หรือไม่ใช่ ส่วนโกชุด สายแท็กฮะ อันนี้เป็นของจีนนะไม่ต้องตกใจท่านผู้ชม <laughs> ของของเฟรมอะยี่ห้อเก๊ฮะ นี่สายแท็กก็แบบนี้แหละฮะ หมุนๆไปเรื่อยๆโจมตีแล้วก็จากนั้นก็อยู่ตรงกลางอันนี้ มันก็แล้วแต่ driver ของแต่ละตัวเนาะ โอเคมาไปชมกันเลย ไปเลย Ultimate Valkyrie โอ้โหตบดราก้อนออกสนามเลย ไม่ธรรมดาว่ะโอ้ชุดเอาแล้วปะทะกันแล้ว ใครชนะเอ่ยถ้าไม่ตายเลย Ultimate Slash วีตูมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เห็นไหม ถ้าไม่ตายอ่ะ ของวาคิลี่กระแทกกระเด็นเลยฮะ ไม่ธรรมดา แต่ว่าหยุดหมุนแล้ว <laughs> สู้เบเลียวไม่ได้เว้ย เบเลียวหมุนนานกว่า ไปเลย อุ้ยอุ้ยอะไรอะเมื่อกี้เห็นไหม <laughs> เบเลียวกระเด็นเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครชนะเนี่ย เบเลียว เบเลียวแพ้เถอะ โอ้โห เบเลียวเกือบแพ้แล้วเมื่อกี้เห็นไหมกระเด็นแล้วอะแต่ยังทรงตัวได้อยู่ <laughs> โอเค รอบนี้ชนะนะ เบเลียวออกสนาม <laughs> no ยังเรียบร้อยให้ยางไปแล้ว <laughs> ยางพังฮะ นี่คือเหตุผลว่าอย่าซื้อของเกนะ มันจะพังง่ายมาก